ตอนนี้ให้จีจี้อัดคลิปนะครับนะ ก็ตอนนี้แอดมินมานี่ อันนี้แพ็คของนะครับนะ อันนี้แพ็คของจนเหนื่อยนะครับนะ
ไปของ
ไม่คืออันเนี้ยสั่งให้อัดคลิปเลยก็คือคลิปเรียวๆเลย เข้าใจปะแต่ว่าวันเนี้ยรู้ไหมว่า
ค่ะ ง่วงมากตอนนี้
ง่วง อันเนี้ยจะหายง่วง
โอ้
<laughs>
โอ้ยมีซอง
อ่ะ อันนี้คืออะไร
มีซองขาวด้วยอ่ะ
อันนี้คืออะไร โบนัสสิ้นปี
เออ
เอามาให้แอดมิน เห็นแบบเห็นเขาเหนื่อยมา เอาแง้มแง้มดูก่อน ไม่ต้องบอกนะว่าเท่าไหร่ แง้มดูก่อน ไม่ต้องบอกใคร <laughs> หายง่วงยัง
ดีขึ้นแล้ว
ไม่ต้องกินเอ็มร้อยเลย
แง้มแง้มเอาเป็นไง เป็นไง
ดีใจ
ไม่เห็นแบบลูกน้องเหนื่อยก็เลยแบบว่าเห็นแพ็คของมาเหนื่อยกันก็แบบเอาให้เป็นกำลังใจ ค่อยๆใช้ อ่ะมา
โอ้
คนต่อไปมีนะ ได้เท่ากันนะทุกคนไม่ต้องแบบ
คุณบุษดีค่ะ
ใช่เหรอ
มา
โอ้
คนต่อไปน้องเก๋น้องเก๋โบนัส
ขอบคุณครับ
โบนัสอ่ะแง้มแง้มไม่ต้องบอกใครเก็บไว้ในใจ
ไม่ต้องบอกใครเก็บไว้ในใจ โอ้ย คน เยอะเยอะ
เป็นไง
เก็บพี่แอร์แล้ว
ขอบคุณครับ
รักรักรัก
เอาไป
เป็นไง
คุณฮีหมด
ขอบคุณครับ
มาน้องมีน น้องมีนนะ
ตื่นแล้ว
อันนี้โบนัส ให้แง้มดู ให้แง้มดู
แย่แย่แล้ว
เป็นไงโบนัส
ได้ค่าที่นอนแล้ว
เก๋ได้ค่าแอร์แล้วน่ะตอนเย็น
เราต้องแพนมาที่นี่ อันนี้คือคนส่งของ
ไม่ตื่นไม่ตื่น
คนส่งของถ้าไม่ตื่นไม่ได้นะ
มาตื่น
ไม่ตื่นไม่ได้นะเนี่ย
เอามา
ยังบ่นง่วงนอนอยู่เลย
มานั่งก่อน
ดู
มาแง้มซอง
ดูป๋าดูป๋า
มาแง้มซองเนี่ย แง้มซองดูก่อน อันนี้ให้มะนะ อันนี้ให้แม่นมนะครับนะ แง้มแง้มแต่ไม่ต้องบอกใครนะ เออ ป๋า
ดูป๋าป๋าตื่น
แล้วป๋าเนี่ยซองของป๋ามาแง้มดู ถ้าป๋าไม่ตื่นไม่ได้นะ ใครไม่ตื่นไม่ให้ ใครไม่ตื่นไม่ให้ อันนี้ของป๋าโบนัสสิ้นปี
ป๋ารีบ เออ
ดูก่อนป๋า มันอาจจะ100หรือเปล่า 200หรือเปล่า นี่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  ป๋าหนัก แง้มดู
ต้องกดไง
แง้มดู อันนี้คนส่งของ ป๋าจะส่งของให้ดิวทุกวันนะครับ
ไม่เอา
แม่ขอให้รวยๆนะ แล้วก็ใจ ต้องให้เย็นลง
ครับ
ให้เย็นอย่างเดียว
แล้วก็คนสุดท้ายอ่ะเปลี่ยนมือคนกล้อง คนสุดท้ายจี้
ชานไปด้วย
ไปเลย
ชานกูชันเข่าไปด้วยชันเข่า
เออ
คนสุดท้ายก็อันนี้เป็นทั้งเพื่อนทั
เออ้
งแบบทุกอย่างนะครับนะก็ เป็นโบนัสให้เพื่อน
ขอบคุณค่ะ
100หรือเปล่าลองดูเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> หายง่วงยัง
หายแล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเดี๋ยวมาตรงนี้ขอบคุณ มาเมียน พี่ก็ขอบคุณ ทุกคนที่
มาเฮียม
ช่วยเหลือกัน คือไม่เห็นทุกคนไม่เห็นแบบบ่นกันเลยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เห็นแววตาโซเฟียแพ็คของแล้วเขาก็แบบมองปกติแต่เขาไม่รู้สึกว่าเขาจะบ่นเลยขนลุกเขาไม่รู้สึกว่าเขาจะบ่นเลยแต่เราก็เลยแบบว่า เฮ้ยไหนๆเราก็ทำมาทำกับสังคมทำกับครอบครัวทำทุกอย่างแล้วไม่เคยทำกับแอดมินเราก็เลย เอาวะวันนี้แหละวันนี้มันเหนื่อยกันนี่ครับอันนี้ของที่จะส่งพรุ่งนี้คือเยอะจริงๆแล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับนะก็เลยวันนี้ก็เป็นไง
ดูสบาย
วันนี้รู้สึกไง
เออ
ตื่นเลยอ่ะ
ดีใจ
เอาความรู้สึกพี่ดิวเป็นคนยังไงในสายตาทุกๆคน
ก็ ดีค่ะ
ครับ
ใจดีมากค่ะ
เป็นเจ้านายที่ดี
เพราะว่าไม่เคยได้โบนัสเยอะอย่างเงี้ย
อืม
เอาความรู้สึกอาเก๋พี่ดิวเป็นยังไงตั้งแต่คนที่เห็นหน้ากล้องหลังกล้องเป็นยังไงแค่นั้น
จ้ะ ง่วงนอนพูดไม่ถูก
เป็นเหมือนเดิมใจดีเกินไป
<laughs>
ใจดีเกินใจดีเกินกับคนอื่นก็
<laughs> ใจดีมาก
แล้วจี้
ใจดี
แต่ดีใจ
โอ้ยจะร้องไห้
ใจดีช่วยเหลือทุกอย่างไม่เป็นคนที่
เออ
ตามใจทุกอย่างหลัง
<laughs>
หน้ากล้องกับหลังกล้องแต่หลังกล้องยิ่งกว่าหน้ากล้องเพราะว่าหลังกล้องใจดีมากกว่า
ใช่
ใช่ไหม
ก็รักน้องๆทุกคนแหละวันนี้ก็โอเคเนาะ happy
ใช่
กินไก่ KFC แล้วก็ไปนอนนะครับนะ
แล้วซื้อ KFC มาให้ด้วย
นอนไม่หลับแล้วดีใจ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคร
เออ เออ ขอบัคุณครับ
บ <laughs>